โอเคก็กล่าวสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เหมือนเดิมครับปาร์คอุ่นมีมาส่งรถกับลูกค้าชื่อคุณอะไรครับผม
สวัสดีครับ คุณกันครับ
พี่กันเดินทางมาจากไหนหรือว่าอยู่แถวไหนพี่
อยู่แถวนี้ครับ อยู่แถวบางนาบางจากครับ
โอเค อยู่ใกล้ๆเต็นท์ของเราเลยเนาะ
ครับ
ครับ วันนี้มารับรถรุ่นไหนอะไรยังไงบ้างครับพี่
ยาริสครับ สีส้ม 2015 ครับ
ยะ สีส้ม โอเคที่บอกเพิ่งเข้ามาใหม่ๆ
ครับ
<laughs> ครับคันนี้ค่างวดผ่อนที่เท่าไหร่พี่
5,000 ครับ
5,000นะ
5,000 ครับ
ครับผมก็พี่การก็มาดูรถกันไปรอบหนึ่งแล้วก็
ครับ
เรื่องไฟแนนซ์อะไรก็เรียบร้อย แล้วก็สภาพรถเป็นไงบ้างพี่เอาตรงๆเรียวๆกันเลย
ดีครับ ใหม่ครับสภาพรถดีครับ
ครับผม คันนี้ก็รถบ้านมือเดียวเจ้าของใช้นะครับผมก็แต่อันนี้ก็สภาพทรงแต่งหน่อย
ครับ ใช่ครับ ครับ
ทรงออกสปอร์ตสปอร์ตหน่อยครับผมก็
พอบานซิ่งนิดนึง
ดู เซ็งนิดนึงแต่ว่าสภาพสีมันกิฟมันนิ้งอยู่เลย
ครับ
ครับผมก็โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมมีอะไรอยากฝากถึงคนดูที่กำลังจะเข้ามาดูรถหน่อยไหมพี่
ครับ มาเลยครับ รถดีครับ บริการดีครับที่นี่
อ๋อชอบอะไรเอาจริงเลยนะชอบอะไรตั้งแต่วันแรกมาเลยประทับใจอะไรบ้าง
บริการครับ บริการครับ
บริการเนาะ
บริการครับ
ขออนุญาตขยี้ต่อนิดนึงบริการอันไหนที่ชอบพี่
เซลล์เนี่ยแหละครับ
เหมือนรู้งาน
<laughs> เซลล์บริการดีมากครับที่นี่
เหมือนรู้งานกันเลย
ครับ
ขอบคุณมากครับก็รอปรึกษากันก่อนได้นะครับวันนี้ขออนุญาตไปส่งความสุขกับพี่กันกันก่อนนะครับ
ครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ